สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้น แนะนำหุ้นตัวแรกได้แก่ TRUBB ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ สิ่งที่กำลังรอก็คือเรื่องผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ค่ะ ที่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ตามที่ผู้บริหารออกมาประกาศนะคะ บอกว่าค่อนข้างจะออกมาดีค่ะ และจะเป็นไตรมาสที่แสดงถึงการ turnaround ของผลประกอบการโดยแท้ค่ะ เด็กแนวเคยบอกไปวันก่อนนะคะ ว่าหุ้นที่เกี่ยวกับยางเนี่ยเด้งตัวขึ้นมาด้วย 2 เหตุผลก็คือเข้าสู่ฤดูยางแพงนะคะทำให้ demand ตอนนี้นะคะมากขึ้นแล้วก็ supply ที่มีน้อยกว่า หลังจากที่ปี 2554 นะคะมีปัญหารอบด้านจนผลผลิตเนี่ยเสียหายนะคะ ถึงตอนนี้เด็กแนวเคยบอกว่าราคายางเนี่ยจะไม่น่าต่ำไปกว่านี้อีกแล้ว ใครสามารถซื้อหุ้นยางสะสมไว้มีโอกาสรวยได้นะคะ ทางด้านตลาดโตคอมญี่ปุ่นตอนนี้ราคาดีดตัวขึ้นอย่างแรงและไต่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะมีหยุดพักบ้าง แต่ทิศทางเนี่ยก็ค่อนข้างดี ซึ่งเดินหน้าเกือบจะสูงสุดในรอบ 2 เดือนแล้วค่ะโดยตอนนี้นะคะผลประกอบการทีรับเองผู้บริหารออกมาบอกว่าในไตรมาสที่ 4 นะคะอยู่ในระดับดี เด็กแนวว่าที่เขาพูดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ เปรียบเทียบกับยางโตคอมแล้วก็ทีรับเนี่ยตอนนี้นะคะค่อนข้างดี ราคายางกำลังเด้งตัวขึ้นตามปัจจัยเรื่องวัตถุดิบ แล้วก็แรงเสริมจากจิตวิทยานะคะ เมื่อแนวโน้มเศรษฐกิจของประเทศสำคัญมีทิศทางที่ดีขึ้น จึงน่าจะทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นไปอีกแล้วถ้าเรามองในเชิงความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าทีรับเนี่ยจะต้องมีโอกาสที่จะไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจตัวแม่ก็สามารถเข้าเล่นได้ค่ะ ส่วนใครที่สนใจตัวลูกอย่างเช่นทีรับว1ก็ เล่นได้เช่นกันนะคะ มีโอกาสชนแนวต้านจิตวิทยาที่ 3 บาทค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น CWT ค่ะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายไปแล้วค่ะ คือหุ้นลูกเนี่ยเข้ามาจากการแปลงสภาพวอร์เรนต์จำนวน 18 ล้านหุ้นทำให้ราคานะคะมีแรงกดดันจากนักลงทุนที่พอมีกำไร แล้วก็ take profit ออกมา แต่เราก็เห็นแล้วนะคะว่าการลงนั้นมีแนวรับค่ะอยู่ที่บริเวณประมาณ 9.75 บาท ได้นะคะ ถือว่าแข็งแกร่งเอาการอยู่ค่ะ หุ้นที่แข็งแกร่งแสดงว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่นะคะส่วนเมื่อวานนี้ก็เด้งตัวขึ้นมาอย่างน่าสนใจ เด็กแนวจึงลองจับความสัมพันธ์ระหว่าง SST กับ CWT นะคะ เนื่องจากเป็นหุ้นที่มี story คล้ายกันค่ะ ก็คือจากการครบกำหนด warrant นะคะ และแนวโน้มผลประกอบการที่ turnaround อย่างแรงๆเนี่ย กราฟทางเทคนิคตอนนี้นะคะ หุ้นทั้งคู่เนี่ยเคลื่อนไหวแบบเดียวกันเลยค่ะ โดยจะว่าคนที่เป็นเจ้าของเดียวกันหรือว่านักลงทุนเล่นเหมือนกันก็สุดแล้วแต่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย SST กำลัง New High ดังนั้นตามสถิตินี้ค่ะ CWT เนี่ยก็จะต้องเด้งตามด้วยขึ้นเด้งตามเช่นกันนะคะ ส่วนกราฟทางเทคนิคตอนนี้นะคะ ก็ MACD ค่ะมี buy signal ขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปจนถึงแนวต้านระดับ 12 บาทได้นะคะ เป็นอย่างน้อยอาจจะ new high ด้วยถ้าเกิดว่ามีข่าวเรื่องการขายเงินลงทุนที่ต่างประเทศสำเร็จจนได้เงินกำไรเข้ามาเกือบ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ รอฟังข่าวนี้สัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่าผู้บริหารนะคะได้ go inter ไปเจรจาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 เนี่ย คาดว่าน่าจะยังมีกำไรไม่ติดลบ และที่น่าสนใจค่ะก็คือ book value นะคะ อยู่ที่ระดับ 12 บาทนะคะ ดูยังไงตอนนี้ราคาหุ้นในกระดานเนี่ยก็ถือว่ายังถูกเกินไปอยู่ดีค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น SGP ค่ะ ให้ซื้อลงทุน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 15 บาท 90 สตางค์ถึง 15 บาท 80 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น SAMTEL ค่ะ ซื้อเก็งกำไรนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 12 บาท 70 สตางค์ถึง 12 บาท 60 สตางค์ค่ะ หุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น PM ค่ะ ซื้อเล่นสั้น มองกรอบราคาไว้ที่ 3 บาท 42 สตางค์ถึง 3 บาท 40 สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างนะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น VNT โดยหาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 14 บาท 40 สตางค์ถึง 14 ขออภัยค่ะ 17 บาท 40 สตางค์ถึง 17 บาท 30 สตางค์นะคะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปค่ะ ได้แก่หุ้นอมตะ หาจังหวะขายเช่นกันนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 16 บาท 80 สตางค์ถึง 16 บาท 70 สตางค์ค่ะ และสำหรับหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ได้แก่หุ้น KAMART ค่ะ เข้าเขตซื้อมากเกินไปนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 5 บาท 85 สตางค์ถึง 5 บาท 80 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ